สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในช่อง Play Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราจะมาเริ่มเกี่ยวกับข้อมูลของเกม ROM นะครับ ซึ่งจะเปิดในประมาณช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะฮะ ซึ่งจะเปิดในเวอร์ชัน ROM Golden Age ที่เป็น NFT นะฮะ แต่ว่าตัวเกมนะครับได้มีข้อมูลมาจากผู้ให้บริการนะครับว่าจะอ้างอิงจากตัว ROM เวอร์ชันเดิม แต่มีการปรับแต่งปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลของตัว ROM เนี่ยที่ยังเปิดให้บริการอยู่เป็นเซิร์ฟเวอร์ปกตินะครับ มาเป็นข้อมูลอ้างอิงแล้วกันนะครับ ใน EP ที่ 1 นี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของข้อมูล เกี่ยวกับสายอาวุธแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับสายอาวุธ ในเกมของตัว ROM เนี่ยที่จะเปิดให้บริการนะครับ มีสายหลักอยู่ทั้งสิ้น 3 สายด้วยกันนะครับ สายแรกก็คือสายดาบใหญ่นั่นเองนะฮะ หรือที่เราเรียกกันว่า Swordman หรือสายคลาส Knight นะครับ ตัว Knight เนี่ยเป็นสายที่มี อาวุธดาบใหญ่นะครับ เป็นตัวหลักนะฮะ ใช้ main weapon เป็นดาบใหญ่ นะครับ แล้วก็มี sub weapon เป็นหอกด้วย แล้วก็มีมีดได้ด้วยนะฮะ สามารถเล่นมีดก็ได้ นะครับ ซึ่งเขาใช้คำว่า try on weapon นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้อาวุธเหล่านี้ได้ ทีนี้เรามาดูเรื่องของข้อมูลของสาย Knight ดูนะครับ ในส่วนของ Knight เนี่ยก็จะเป็นสายที่ มีความเสถียรนะครับ แต่ว่าจะมีค่า status ที่โดดขึ้นมาอยู่หลักๆ 2 ค่านะครับ ก็คือ Strength กับ Con นะครับ เกมนี้นะครับจะมีค่าหลักๆอยู่ทั้งหมด 5 ค่าด้วยกันนะครับ ก็คือ Strength Con Dex Int แล้วก็ Wis นะฮะ อย่างสาย Knight เนี่ยจะมีค่า Strength อยู่เกือบ 100% ถ้าโดยพื้นฐานนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 นะครับ เริ่มต้นแล้วก็ค่า Con จะสูงหน่อยคือ 18 นะฮะ ซึ่งสายเนี้ยจะเป็นสายที่สามารถเปลี่ยนไปเป็นสายแทงได้ Knight นะครับแบ่งเป็น 2 สายด้วยกันก็คือ Defender กับ Berserker นะครับ Defender นะครับ ตามข้อมูลนะครับของ Knight นะครับ Defender ก็จะเป็น Melee Class Defending นะครับ ก็คือสายที่เน้นป้องกันนะครับ มีการโจมตีมีการใช้โล่นะครับ เพื่อเพิ่มพลังป้องกัน ส่วนสาย Berserker นะครับ ก็จะตามชื่อเลยนะครับ เป็นสายที่สามารถใช้อาวุธประเภทขวานนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิด damage รุนแรง เกี่ยวกับการโจมตีได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสายที่ 2 กันต่อเลยนะครับ เกี่ยวกับสายธนูนั่นเอง เดี๋ยวเราไปต่อที่สายธนูนะครับ สำหรับสายธนูนะครับหรือ Ranger ของเกมนี้นะฮะจะมีค่า status อยู่หลักๆก็คือค่า Dex นะครับซึ่งค่า Dex จะเป็นค่าที่เพิ่มเกี่ยวกับพวกแม่นยำระยะไกลนะครับอย่างสายดาบก็จะเป็น Strength ที่จะเป็นแม่นยำระยะประชิด damage ระยะประชิดส่วนสายตีไกลนะครับ Dex ก็จะเพิ่มแม่นยำระยะไกลนะครับแล้วก็เพิ่ม damage ระยะไกลด้วยและก็มีค่าอีกค่าหนึ่งนะครับที่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็คือค่า Wis ซึ่งค่า Wis เนี่ยจะเป็นค่าที่เพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของ Skill Damage นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะครับเราเน้นไปที่ค่า Dex แล้วก็เอาค่า Con เพื่อได้ Defense แล้วก็เลือดแต่ว่าเรื่องของ Status เดี๋ยวเราไปแยกกันอีกทีหนึ่งเอาเป็นว่าในส่วนนี้เราจะมาพูดถึงข้อมูลเบื้องต้นนะฮะในส่วนของสาย Ranger นั้นก็จะมี2สายให้เราเลือกนะครับใช้อาวุธ main เป็น weapon ก็คือธนูนะครับสามารถเล่น sup เป็นหอกแล้วก็มีดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมี2สายนะครับก็คือ Hunter กับ Scout นะครับในส่วนข้อมูลของ Hunter ก็คือสายหน้าไม้นะครับเป็นสายโจมตีระยะไกลเป็นแบบ crossbow นะครับมี damage ที่สูง นะครับแล้วก็สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะไกลด้วยในส่วนของ Scout นะครับหรือสายปามีดนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นสายที่ใช้อาวุธประเภท Dagger ก็คือมีดที่เอาไว้โจมตีระยะไกลนะครับก็คือ Throw Dagger นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่สายที่3นะครับก็คือ Mage เดี๋ยวเราไปดูกันสาย Mage ว่าจะเป็นยังไงนะ เรามาต่อกันที่สายสุดท้ายก็คือสาย Mage นะครับสำหรับคลาส Mage นั้นหรือ Magician นะครับของเกมนี้นะฮะเป็นสายที่มีค่า status ทางด้าน Int ตามตัวเลยนะฮะก็คือ Intelligence นะครับก็คือพลังโจมตีทางเวทแม่นยำเวทนะฮะจะมีค่าสูงเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็มีค่า Wis ด้วยอย่างที่ผมบอกก็คือสายเวทจะมีรองเป็นค่า Wis เพื่อเอาไว้ช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการร่ายเวทแต่ว่าเรื่องของ status ของเกมนี้อาจจะไม่เหมือนหลายๆเกมที่เราเคยดูกันมาเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันต่อนะครับว่าค่า status เหล่านั้นมันมีอะไรพิเศษไหมหรือมีค่าที่ใช้อ้างอิงจากเกมอื่นได้หรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะในส่วนของ Magician นะฮะก็จะใช้อาวุธหลักเป็น Main Staff นะครับแล้วก็มี sup เป็นหอกมีดได้ด้วยเช่นเดียวกันสามารถเล่นแบบนั้นได้ด้วยนะแล้วก็มีสายให้เลือก2สายนะครับนั่นก็คือ Wizard แล้วก็ Priest นะฮะตามชื่อเลย Wizard ก็คือสายเวทนั่นเองนะครับโจมตีทางด้านเวทเป็นเวทธาตุไฟธาตุน้ำแข็งสายฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับส่วน Priest ก็จะเป็นสาย heal support เต็มตัวนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับ นะฮะข้อมูลของสายอาชีพนะฮะของเกม ROM Golden Age สามารถใช้อ้างอิงจากตรงนี้ได้เป็นพื้นฐานนะครับใครอยากเล่นสายไหนก็ลองเลือกทดสอบกันดูได้นะครับก็เด่นทุกสายนะครับเพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของข้อมูลอื่นๆตามมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันที่ EP 2 3 4 กันต่อนะครับว่ามีข้อมูลอะไรน่าสนใจบ้างนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอจบลงเพียงนี้นะครับบ๊ายบายครับ
เพื่อนๆคนไหนอยากเติมเกมราคาถูก สะดวก ปลอดภัย จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ด้วยทุนจดทะเบียน 5 ล้านบาท ผมขอแนะนำเติมเกมช็อป บริการอย่างมืออาชีพ รับประกันทุกการบริการ ไม่มี refund ไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจในภายหลัง พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สามารถติดต่อสอบถามได้หลายช่องทาง ทั้งทาง Facebook Line และเว็บไซต์ เลือกช่องทางที่สะดวกได้เลย โดยเรามีเกมให้บริการมากมายไม่ว่าจะเป็น Valorant PUBG Mobile Legends Arena Breakout Nightcrow Black Beacon และเกมใหม่ๆที่กำลังจะเปิดตัวไม่ว่าจะเป็น Odin Valhalla Rising Lineage 2M และเกมใหม่อื่นๆ อีกมากมาย หากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเติมเกมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ จากช่องทางที่เราแนะนำเอาไว้ ราคาถูกปลอดภัย ไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจแน่นอน สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มองหาเครื่องมือนะครับหรือแพลตฟอร์มที่จะเอาไว้ใช้ในการบอทเกม Lineage 2M นะครับวันนี้ผมมาเสนอนะครับ UgPhone นะครับ UgPhone เป็น Cloud Platform นะฮะที่จะช่วยเพื่อนๆในเรื่องของการบอทเกมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ArcheAge War นะครับ Nightcrow นะครับหรือว่าเกมใหม่ๆที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็น Lineage 2M นะฮะหรือเกมอื่นๆอย่าง Odin Valhalla Rising นะครับ Raven 2 หลายๆเกมนะครับล้วนเป็นเกมที่จำเป็นจะต้องใช้การบอทเข้ามาช่วยเหลือนะครับการใช้คอมพิวเตอร์นั้นอาจจะเป็นปัญหากับเพื่อนๆได้เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกเกี่ยวกับการเปิดคอมไว้บอทตลอด 24 ชั่วโมงหรือแม้กระทั่งมือถือนะครับก็ไม่สะดวกเพราะว่าการบอทไว้ตลอด 24 ชั่วโมงนั้นทำให้ประสิทธิภาพของโทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆนั้นเสื่อมประสิทธิภาพไวยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะซึ่งตัว UgPhone เป็นทางเลือกที่ดีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมจึงได้มาแนะนำแพลตฟอร์มตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ลองไปใช้กันดูนะครับซึ่งเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ UgPhone Thailand กันได้นะครับเพื่อจะได้ตรวจสอบเช็คแพ็กเกจที่น่าสนใจกันต่างๆนะครับซึ่งมีหลายแพ็กเกจด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น GVIP MVIP นะครับ SVIP หรือแม้กระทั่งแพ็กเกจใหม่ๆในราคาแพ็กเกจสุดคุ้มก็สามารถสอบถามกันทักมาที่เพจได้รวมถึงช่องทางอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Discord หรือผ่านเว็บไซต์ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะมีเครื่องมือเอาไว้ช่วยก็ลองพิจารณา UgPhone กันดูนะครับ